หนึ่งสองสาม
มะรุม ลือเลิศล้ำสรรพคุณ ดีแท้ ประโยชน์นั้นเจือจุน ทั่วลา บานสะพรั่ง การุณ ทุกส่วนจริงเฮย ยารักษา ทั่วหน้า พิษไข้ หายดี
หนึ่งสองสาม
เอ่ย ผักพื้นชะ บ้านของไทยชะ งานวิจัย ได้ทดลอง ห้าให้ มะรุม มีฤทธิ์ป้อง ตับอักเสบต้านมะเร็ง เฮ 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 ต้านเชื้อชะ แบคทีเรียชะ ต้านของเสีย ให้มันเจ๊ง ห้าให้ โรคภัยก็กลัวเกรง ไม่มาเร็ง ร่างกายเรา เฮ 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 มะรุมชะ ทำอาหารชะ สามารถทานต้มลวกเอา ห้าให้ ส่วนใหญ่ คนแก่เฒ่า ชอบต้มจิ้ม น้ำพริกกิน เฮ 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 ทั้งนี้ชะ ก็มี โทษชะ ถึงประโยชน์จะมากสิ้น ห้าให้ มะรุม ไม่ควรกิน ปริมาณมากเกินไป เฮ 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 ผู้ป่วยชะ ควรหลีกเลี่ยงชะ มีผลเสี่ยงเลือดแตกได้ ห้าให้ โรคเลือดอันตรายอาจถึงตายวายชีวา เฮ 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 ผู้ป่วยชะ ในโรคเกาต์ชะ อาจต้องเศร้า เพราะพบว่า ห้า ให้ โปรตีนสูงเกินกว่า ไม่ควรค่า ต่อการกิน เฮ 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 เฮ